เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูกทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Crypto Ball Z on VMix Yogang Global Mia 4 A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ เอาละครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Mist City นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Tower Defense เนาะตอนนี้เนี่ยจะเปิดให้โหลดอยู่บน store อเมริกา แคนาดา แล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งจะอยู่ในช่วงทดสอบนะ ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ บรรยากาศในส่วนของตัวเกมจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือหน้าเมนูหลักของตัวเกมนะครับ ส่วนรูปแบบลายเส้นก็โอเคนะสำหรับตัวละคร ผมว่ามันสวยดีนะครับผม ทีนี้ในส่วนของการต่อสู้นะครับ ก็ให้เรากดเข้ามาตรงนี้เนาะนะครับเนี่ยกดเข้ามาเลยนะครับ มันก็จะให้เราไปต่อสู้แบบป้องกัน tower ผ่านด่านอะไรประมาณนั้นนะครับณตอนนี้ผมจะผ่านมาที่ด่านตรงนี้นะครับ ผมเอากดเข้ามา พอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะ มันก็จะมีด่านแยกย่อยเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เห็นไหม ตอนนี้ผมจะอยู่ที่ด่านที่4เนาะ ก็กดเข้าไปเลยนะครับchallenge นะครับผม โอเค พอเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งตัวละครที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นตัวละครที่ทางตัวเกมเขาได้มีแจกมานะครับผม ตัวละครสามารถสลับสับเปลี่ยนได้นะ จะให้มันยืนตรงไหนก็ได้นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ สลับกันได้เลย เห็นป่ะ ถ้าเกิดด้านล่างตรงนี้เรามีตัวละครเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำการสลับสับเปลี่ยนเพิ่มเติมได้ แต่ว่าอันนี้ผมมีแค่นี้นะครับผม แล้วก็ตรง partner ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาดู เราสามารถที่จะมาทำการแบบอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมได้นะครับ ใส่อาวุธใส่อะไรเงี้ยให้เขานะครับผมเนี่ย ตรงนี้ก็คือใส่ได้นะ แต่ว่ามันไม่เชิงว่าเป็นเรียกเป็นอาวุธเนาะ เป็นแบบ rune อะไรเงี้ยนะครับ เอาเพิ่มความสามารถนะ พอใส่เต็มเสร็จปุ๊บอะไรเงี้ย มันก็จะสามารถเพิ่ม rank เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นการอัพในส่วนของพวกเลเวลอะไรเงี้ยนะครับผม เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการต่อสู้กันก่อนแล้วกันนะครับอ่ะมา โอเค กดตรงนี้นะครับ พอเราจัดทีมจัดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกดปุ๊บไป โอเค นี่ครับ Battle Start แล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าในส่วนของตัวเกมเนี่ยจะมีเมนู auto ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเมนูในส่วนของการเร่งความเร็ว แต่ว่ามันยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับผม auto เหมือนกันนะ อีกนานเหมือนกันนะ อันนี้ผมเพิ่งจะเลเวล8เองนะครับ เนี่ยสังเกตเห็นป่ะ มันจะมีพวกตัวละครต่างๆนะครับศัตรูมาแล้วนะครับ แล้วก็สังเกตว่าจะมีเจ้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ พอมันเต็ม100นะครับผมเราก็จะสามารถใช้ skill ของตัวละครตัวนั้นๆได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเต็ม100แล้วนะครับ เราใช้ skill นะครับ
Unusual phenomena always leaves clues behind,
ก็ ใช้ได้ นะครับ แต่ถ้าเราปล่อยให้มันแบบว่าเต็มแบบ
but an unremarkable case may be harder to solve.
200 อะไรเงี้ยนะครับ skill เนี่ยมันจะแรงขึ้นนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ เต็มแบบ200เลย แล้วก็ใช้ skill ตรงนี้หน่อย
Behold the strength of Scotland Yard!
จัดไป นี่ครับประมาณนี้ โอเค มาครับ เดี๋ยวรอให้มันเต็ม 200 ก่อนนะ ถ้าเกิดเต็ม 200 มันจะแรงพอสมควรเลยนะครับ โอเคตัวนี้จัดไป
Unusual phenomena always leaves clues behind,
ไม่ให้ มัน หนีรอดไป ได้แล้วครับผม
but an unremarkable case may be hard to solve.
โอ เค ตอนนี้เต็ม 200 แล้วนะครับเดี๋ยวให้มันมาใกล้ๆก่อน เอาละมา โอเค นี่ครับใส่ไปเลย
Your flesh seems very interesting.
ตูมเห็นป่ะ ค่อนข้างรุนแรงทีเดียวนะครับผม
Isabella desires it.
skill ตรงนี้นะครับ มา เดี๋ยวรอให้มันเดินมาทางแบบตรงๆแบบนี้ก่อนแล้วค่อยปล่อย โอเคครับ ปล่อยเลย
Behold the strength of Scotland Yard!
ปึ๊บ นี่แน่ แล้วก็ตรงนี้ ด้วยเฮ้ย
I could have stayed in the library longer if you hadn't disturbed me so frequently.
ไม่พอว่ะ ทำไงเดียวเนี่ย ลากไม่ได้ ผมลืมนะครับ ว่าตรงนี้มันลากไม่ได้ ผมก็กลายเป็นว่าได้ใช้ซะงั้นนะครับผม โอเค เต็ม 200 แล้ว
Unusual phenomena always leaves clues.
นี่แน่ใช้ตรงนี้
Unusual phenomena always leaves clues behind.
นี่แน่ โอ เคสวย แล้วก็ตรงนี้ด้วย
Your
But an
very
นี่
unremarkable case may be
ไอ
interesting.
hard to solve.
ตัวเนี้ยมันถึกพอสมควรเลยนะครับ
Isabella desires it.
ที่มันขี่ม้ามันเนี่ย โอเคมา ให้มันเต็ม 200 ก่อนแล้วกัน ทันหรือเปล่าวะ เฮ้ย มันวิ่งเร็วด้วยว่ะ
Behold the strength of Scotland Yard!
นี่แน่ โอเค มันวิ่งเร็วครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา แน่ วิ่งเร็วด้วย นี่จัดไป
Unusual phenomena always lead. Unusual phenomena.
เอามาใส่อีกรอบ
Unusual phenomena always leaves clues behind,
อย่างนี้ ให้มันมี เส้นนะครับ เรียบร้อ ย
but an unremarkable case may be hard to solve.
ก็เสร็จสิ้นนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ ในส่วนของบรรยากาศการเล่นนะครับ ก็เล่นสบายๆ ชิลๆนะครับ เป็นเกมที่เล่นฆ่าเวลาอีกเกมหนึ่งนะครับ โอเค มันก็จะมีเมนูต่างๆ บางอันนะครับ ที่มันปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวเกมมันก็จะมีการสอนเพิ่มเติมนะครับ ว่าอันไหนเป็นอะไรยังไงนะครับ ส่วนตรงซองจดหมายตรงนี้ เดี๋ยวมันก็จะมีของมาแจกนะครับ อันนี้คือผมกดรับของรางวัลเรียบร้อยนะครับผม ทีนี้เมนูที่มันขึ้นเป็นแดงๆนะครับ เราลองกดเข้าไปดูก็ได้เนาะ เนี่ยอย่างนี้ครับ เรากดรับของรางวัลได้เห็นไหม พาเข้าไป โอเค เรียบร้อย โอ้ เลเวล 13 แล้วอะ เรียบร้อยครับ แล้วก็สังเกตว่าตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ quest นะ เราลองกดเข้ามาก็ได้นะครับ นี่ฮะ เขาจะบอกว่าให้เรามา up rank นะครับ นี่ไง ตัวนี้ผมใส่ตัว rune ตรงนี้เพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็กด up rank ได้ นี่ครับผม อัพความสามารถ เหมือนจะมี skill อะไรเพิ่มเติมมาด้วยแฮะ นะครับ แล้วก็สามารถอัพในส่วนของตรงนี้ครับ เลเวลตัวละครนะ กดอัพได้เลย เนี่ย กด max ไปเลยก็ได้นะครับผม เห็นไหม มันจะอัพแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้จะเป็นการอัพดาวนะครับผม นี่ฮะ เรามีเศษตัวละครอยู่นะครับ โอเค จัดไป แล้วก็ตรงไหนอีก มาดูตรง partner นะครับ เนี่ย อัพได้อยู่นะ ตัวนี้เหมือนจะอัพได้อีกป่ะ หมดแล้วนี่หว่า ทำไมมันขึ้นแดงๆ อ๋อ เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูตรงนี้บ้างครับ กด max ไปเลย จัดไปนี่เนี่ย โอเค นี่เห็นไหม เรียบร้อยนะครับ อัพตรงนี้ด้วย โอเค จัดไปครับ ประมาณนี้นะครับผม เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ทีนี้ในส่วนของตัวเกมเนี่ย ก็จะมีแบบว่าให้เรามาทำการเปิดกาชาอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ตัวกาชาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยกดเข้ามาตรงนี้นะครับ ฟึบนี่ไงเห็นป่ะเราก็สามารถที่จะมาลองเปิดได้เดี๋ยวผมดูก่อนว่าอันไหนที่มันเปิดได้บ้างอันนี้เปิดได้หรือเปล่ากดดูสิ ฟึบเปิดได้นี่หว่า มาครับ น่าจะมีตัวละครเพิ่มเติมเฮ้ยสีทองทองมาด้วย นี่ ระดับ R ครับธรรมดาไป โอเคอันนี้ระดับอะไรวะอ๋อมันไม่ใช่ตัวละครไง เอาล่ะโอ้โห SR น่าจะโดนเลยครับตัวนี้ โอเคไม่ใช่ตัวละครSR ครับ อันนี้ตัวซ้ำ แต่ไป หมดแล้วเหรอ มานี่ไง SSR ว้าว โอเคเรียบร้อยครับ น่าจะหมดแล้วนะไม่มีตัวระดับดีๆแล้วล่ะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวซ้ำๆหมดเลย เอาละครับเรียบร้อยได้มาแล้วแล้วก็ เปิดได้อีกเปล่าอ่ะไหนลองดูดิ เฮ้ยเปิดได้อีกอ่ะ ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นทองทองอุ้ยขึ้นว่ะ ว้าวมาอีกแล้วขอสกิปข้ามเลยแล้วกัน นี่แน่นี่ครับตัวใหม่ด้วยครับตรงนี้ เฮ้ยเปิดได้อีกนะเนี่ย เปิดแบบไม่มีที่สิ้นสุด หรือว่าเราต้อง มันเหมือนให้เรามาสุ่มหาก่อนหรือเปล่านะ อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ คือแบบว่าพอเราสุ่มหาได้ตัวละครที่เราโอเคที่สุดละอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเนี่ยเลิก หรือว่าสุ่มได้ตลอดเอามาอีกรอบนึง จัดไปนี่แน่ โอเคโอ้โหได้แต่ SSR ว่ะ สุดจัดนะฮะนี่ครับมาอีกแล้วครับ ว้าวโอเค เนี่ยถ้าเกิดมันขึ้นแบบนี้คือหมายความว่าตัวซ้ำนะแต่ถ้าขึ้น new แบบนี้แสดงว่าเป็นตัวใหม่ขึ้นมานะครับ โอเคโหเปิดได้แบบยับยับอ่ะ มาครับ อีกรอบ จัดไป ผมว่าน่าจะหมดแล้วรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับ โอเคโอ้ตัวซ้ำอีกแล้ว โอ้โหนี่ไง หมดแล้วนะครับผมถ้าเกิดจะเปิดอีกเนี่ยจะต้องใช้เพชรด้านบนแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ล่ะแล้วเปิดได้ไหม10 ครั้งตรงนี้ ไม่ได้เว้ย <laughs> โอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูตรงตัวละครหน่อยครับตรง partner นะครับ นี่มีมาเพียบเลยนี้ฮะตัว SSR ที่เราได้มาซ้ำเนี่ยตรงนี้นะ เราได้มาเยอะเหมือนกันนะอัพดาวนะครับผมนี่ อัพไปดินี่เนี่ยโอเคนะครับเป็นซ้ำมาแล้วก็ rank ตรงนี้ ใส่เข้าไป ปึ๊บนะครับใส่ rune เข้าไปแล้วก็ up level เพิ่มเติมด้วย นี่แน่โอเคเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับในส่วนของตัวเกมเนาะ จุดแดงๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับลองกดเข้ามาดูอันนี้คืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะแต่เมคใส่เข้าไปเถอะนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้ครับ กดรับรางวัล reward โอเค เสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็อันนี้ กดเคลม เลเวล14แล้วเรียบร้อยนะครับ เมนูใหม่เพิ่มเติมมาใช่ไหม โอเค เลื่อนมาครับ เลื่อนมา มันจะมีเมนูอีกอันหนึ่งอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ปึ๊บ อันนี้น่าจะเป็นแรงนะครับผม น่าจะมีของรางวัลมาให้ด้วยนะ เอาล่ะ ยังไงก็บรรยากาศตรงเกมคร่าวๆเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วย ใครที่สนใจก็ลองโหลดไปเล่นดูนะครับ เป็นเกมฆ่าเวลาสนุกๆอีกเกมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับผม